ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใย มุฑิตา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1นายเปโสขบวนดี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 112/16 หมู่ที่ 6 ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรก ในตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านปวงตึก ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 18 มกราคม 2539 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษา กิ่งอำเภอศรีนรงค์ สำนักงานการประถมศึกษา จังหวัดสุรินทร์ วันที่ 1 พฤษภาคม 2543 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษา อำเภอลำดวน วันที่ 16 ตุลาคม 2543 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษา อำเภอศรีขอรภูมิ วันที่ 22 กันยายน 2549 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สุรินทร์เขต 1 วันที่ 18 สิงหาคม 2553 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 จนถึงปัจจุบัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ โมอวอร์ด คติประจำใจ อยู่เพื่อตนเอง อยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคม อยู่คู่ฟ้าดิน นางพัฒนาคำผุย ตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ปัจจุบันอาศัยอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านตาแตรวทับดัด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 รางวัลที่ภาคภูมิใจ ศึกษานิเทศที่ส่งเสริม และพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยประสบผลสำเร็จ ชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ปี 2558 คติประจำใจ เมตตา รับผิดชอบ และมีเหตุผล นางสุกัญญาพรอัจฉริยกุล ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงิน และสินทรัพย์ชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงิน และสินทรัพย์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศสุดยอดครู ปีการศึกษา 2557 คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางมนภัสรุ่งเช้า ตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาหมู่ที่ 7 ตำบลสลักใด อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 2 สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นิติกรชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม กฎหมายและคดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สายสะพายชั้น ประถมาภรณ์มงกุฎไทย คติประจำใจ ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักวิชาชีพ นักกฎหมาย ด้วยความยุติธรรม ยึดมั่นและกล้ายืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม นางพัชรีพรสาธิตจันทร์ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบาย และแผนชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านตระแสง ตำบลตระแสง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด สำนักงานประถมศึกษา อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นที่ 1 ประถมาภรณ์ คติประจำใจ ทำทุกวันให้ดีที่สุด นางจุลีรัตน์วงจันทร์อุมา ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ ภูมิลำเนาตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านระมาดค้อ สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 รางวัลที่ภาคภูมิใจ แม่ดีเด่น คติประจำใจ พูดดีคิดดีทำดี นายสนิทพันแสน ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนา อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี บรรจุครั้งแรก ในตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านตะบัน ตำบลสลักใด อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ จัดหางบประมาณ จากทุกหน่วยงาน มาพัฒนาโรงเรียน คติประจำใจ รู้เวลารู้หน้าที่ทำดีทุกวัน นายจิรศักดิ์หลวงยี ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านดงบัง ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง ครู2ระดับ2 โรงเรียนบ้านตระมูง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูดิน หนองตะครอง ตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน รวมถึงผู้บังคับบัญชา ให้ทำงานที่เรารัก โดยอิสระและไม่มีเงื่อนไข คติประจำใจ ชีวิตคืออุโมงค์ไม่ใช่ถ้ำ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ นายสันติศักดิ์สุขสนิท ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านดงบัง หมู่ที่ 4 ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระกา สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 74 ตำบลเพียราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีที่หนูรัก จากสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติเมื่อปี 2544 คติประจำใจ ชีวิตมีขึ้นมีลง ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ นายเติมดวงดี ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านห้วยขยุง ตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง ครู2ระดับ2 โรงเรียนบ้านโคกลำดวน ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านแสลงพันธ์บุญเยิง ตำบลแสลงพันธ์ อำเภอเมืองสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ มีความมุ่งมั่นเสียสละ ปฏิบัติงานในหน้าที่ทุกตำแหน่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตลอดอายุราชการ 39 ปี คติประจำใจ รู้คนรู้งาน รู้สถานการณ์ รู้ประสานความร่วมมือ นายสมัติอุดมทรัพย์ ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านเมืองบัว ตำบลเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์1ระดับ3 โรงเรียนบ้านสวนหม่อน ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉันเพน ตำบลตากู อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ผลงานดีเด่น ปีการศึกษา 2558 รางวัลโมอวอร์ด คติประจำใจ มุ่งมั่นซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน นายสุภาพแก่นแก้ว ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านกระชาย ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง ครู2ระดับ2 โรงเรียนบ้านนานวล ตำบลนานวล อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงวิทยาคาร ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพ คติประจำใจ ความพยายามถูกที่ถูกเวลา นำมาซึ่งความสำเร็จ นายเกษมอุปถัมภ์ ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาหมู่ที่ 3 ตำบลเมืองลีง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนเมืองลิงวิทยา ตำบลเมืองลีง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคู ตำบลตระเปียงเตีย อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ รองผู้อำนวยการ โรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ประจำปี 2565 คติประจำใจ คิดดีทำดีแล้วจะได้ดี นายวีรพงษ์มูลสิริ ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านสร้างปี ตำบลสร้างปี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษบรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์1ระดับ3 โรงเรียนบ้านโนนโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากวน อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ คนดีสีจอมพระ คติประจำใจ การเป็นผู้ให้ดีกว่าการเป็นผู้รับ นายบุญชอบสายยศ ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาหมู่ที่ 10 บ้านดินแดง ตำบลเป็นสุข อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านบุยาว ตำบลกล้วยกว้าง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองเหล็กราชวิทยา ตำบลลุ่มระวี อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ผู้บริหารยอดนักอ่าน โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ คุณค่า คุณภาพ คุณธรรม คุณประโยชน์ นางรพีพรรักเดช ตำแหน่งวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาหมู่ที่ 1 บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งครู โรงเรียนปทุมมาศวิทยา อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจังเกา ลุสิมาวิทยาคาร ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัล100,000ครูดีจากคุรุสภา คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นายศาสนใจนุ่ม ตำแหน่งวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านนางลือ ตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์1ระดับ3 โรงเรียนบ้านโชคนา3 ปัจจุบันรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพันธุลี ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่2 ทวีติยาภรณ์ คติประจำใจ จริงจังจริงใจให้เกียรติกัน นางสมบัติแก้วใส ตำแหน่งวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านกระชาย ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง ครู2ระดับ2 โรงเรียนบ้านสาวเล้า อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพม่า ตำบลจารพัฒ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัล100,000ครูดี ประจำปี 2554 คติประจำใจ ใจเย็นคิดก่อนพูด นางสาวผ่องใสห่อทอง ตำแหน่งวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนาบ้านส้มป่อย ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนมหาราช 4 ตำบลโชคนา 3 อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มป่อย ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกคุรุสภา ผู้มีจรรยาบรรณมารยาทและวินัยดีเด่นของคุรุสภา คติประจำใจ ไม่มีใครฉลาด โดยปราศจากการได้รู้จักความโง่เขลามาก่อน